สวัสดีค่ะ ช่องแม่แก้วเกษตรผสมผสานค่ะ คลิปนี้แม่แก้วพามาอัปเดต แปลงผักนะคะเนาะแปลงผักคะน้าแปลงผักบุ้งนะคะเนาะ อัปเดตตอนนี้นะคะ ก็ไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ อย่าลืมกดไลค์ก่อนเข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าค่ะ ช่องแม่แก้วเกษตรมือใหม่ค่ะแม่แก้วพามาดูสวนค่ะ พามาดูสวนผักเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ก็สายๆหน่อยค่ะ ประมาณสี่ สี่ห้าโมงเช้านะคะ พามาชมสวนผักแม่แก้วค่ะ มาอัปเดตผักค่ะเนี่ย ต้นหอมผักชี แล้วก็ผักคะน้านะคะเนาะ ก็ได้ปลูกดาวเรืองเพิ่มนะคะเนาะปลูก ผักคะน้า ผักบุ้งนะคะเนาะ เนี่ยค่ะ มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะเนาะ มาดูว่าแมลงลงหรือเปล่า อันนี้เป็นแปลงที่แม่แก้วแยกออกออกไป อันนั้นแล้วนะคะ อันนี้เป็นแปลงที่ที่ที่เราเราเพาะไว้นะคะ ก็จะมารดน้ำค่ะรดน้ำสายๆหน่อยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแปลง ที่เราเพาะต้นกล้าไว้เนาะมันก็เราก็เอาถอนออกไป ปลูกสองแปลงแล้วมันก็จะเหลือเหลือห่างๆหน่อยนะคะเนาะส่วนผักบุ้งก็ ขึ้น ได้หนึ่งอาทิตย์แล้วนะคะเนาะ มาอัปเดตผักคะน้าค่ะ เนี่ยค่ะมันจะสายหน่อยนะคะแดดออกแล้วเนาะ เนี่ยค่ะผักคะน้า ผักคะน้ากำลังงามเลยค่ะ อัปเดตให้ดูค่ะนี่ กำลังงามเลยรุ่นก็ขึ้นค่ะนี่ ส่วนมากจะเป็นแห้วหมูเนาะ เป็นหญ้าแห้วหมูนะคะนี่ มาแก้วมาอัปเดตเอ่อตอนเช้าให้ดูนะคะ กำลังงามค่ะนี่งามมาก เพราะว่ามันดินแม่แก้วมันเป็นดิน ของแม่แก้วมันเป็นดินดินเหนียวนะคะ ทีนี้เราก็จะมาทำรุ่นแล้วค่ะ ทำรุ่นแล้วเราก็จะมาใส่ ใส่ปุ๋ยแล้วนะคะเนาะ ทำฮอร์โมนใส่แล้วนะคะทำฮอร์โมนบำรุงแล้วค่ะใส่ปุ๋ยแล้วก็ทำ ฮอร์โมน ฮอร์โมนบำรุงค่ะดูสิคะนี่ ขึ้นงามเร็วมากเลยค่ะเนี่ย ด้านด้านนี้ก็จะเป็นกระหล่ำนะคะ กะหล่ำปีแม่แก้วนะคะเนาะ แปลงนี้ก็จะเป็นผักคะน้าเหมือนกันค่ะเนาะ แปลงนี้ก็ผักคะน้าค่ะ อันนี้แปลงที่สองนะคะ แม่แก้วทำ ปลูกสองแปลงค่ะเนาะ ก็ทำแสลมมุงไว้แบบนี้ค่ะนี่ ทีนี้เรา ทีนี้มันได้หนึ่งอาทิตย์แล้วนะคะเนาะ แม่แก้วก็เลยมาอัปเดตให้ดูนะคะเนาะ มาอัปเดตแปลงผักให้ดูนะคะเนาะ ที่เราปลูกไว้นะคะเนาะ ก็เดี๋ยวจะพาไป ไปชมผักที่ ผักพืชเศรษฐกิจพอเพียงต่อนะคะเนาะ อันนี้ก็เป็นผักบุ้งค่ะ ด้านนี้เป็นผักบุ้งนะคะ มาอัปเดตผักบุ้งให้ดูค่ะเพื่อนๆ กำลังงามเลยนะคะเนาะ ขึ้น ขึ้นเร็วค่ะ เดี๋ยวถ่ายในร่มให้ดูนะคะนี่ นี่เป็นผักบุ้งแม่แก้วนะคะ ขึ้น ขึ้นงามเร็วมากเลยค่ะเนี่ย ผักบุ้งเรา เราปลูกเป็นแถวแบบนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวเวลานี้เขาก็ขึ้นเป็นกอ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 ขึ้นมานะคะ ผักบุ้ง ผักหน้าหนาวอะไรมันก็ขึ้นดีค่ะ มันอากาศมันเย็นเนาะ มันไม่ร้อน แต่เราก็ใช้สแลมมุงให้มันบางๆนะคะเนาะ รุ่นขึ้นแล้วค่ะนี่ ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรนะคะเนาะ แต่รุ่นมันขึ้นแล้วนี่ นะคะ กำลังงามเลยค่ะเพื่อนๆ นู้นอีกแปลงนู้น อันนู้น แปลงนู้นปลูกก่อนนะคะ จะโตก่อนนะคะเนาะ เพราะว่าเขาได้ไอ้เบี้ยใหญ่ๆเนาะ ส่วนแปลงนี้มันได้เบี้ยเล็กนะคะ แต่แมลงมันเริ่มลงแล้วนะคะเนี่ย คลิปนี้ก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะคะเนาะ ทำรุ่นผักแล้วก็รดน้ำนะคะ แม่แก้วจะรดประมาณสี่โมงเช้านะคะ สี่ถึงห้าโมงเช้า ขออนุญาตตั้งกล้องไว้นะคะ ตั้งกล้องไว้ให้เพื่อนๆดูนะคะนะผักคะน้านะคะ สวยๆค่ะ ใช้ช้อนนะคะ ใช้ช้อน ใช้ช้อนทำรุ่นนะคะเนาะ มันจะมีเบี้ยผักขมขึ้นด้วยนะ แปลงผักแม่แก้วเนี่ย ถ้าสลัด ถ้าสลัดไอ้ พวกหญ้าไม่ ไม่หมดนะ มันจะขึ้นเร็วมากเลย เพราะว่าหญ้ามันรกเนาะ ตอนที่แม่แก้วทำโห ขุดจนแบบ สลัดจนไม่ออกไม่หมดเลยค่ะเนี่ย อัปเดตผักคะน้างามๆจ้านี่ ได้หนึ่งอาทิตย์แล้วนะคะ ไม่เหี่ยวเลยนะคะ รดน้ำชุ่มๆนะคะรดรดชุ่มๆเลย ถ้ารดเวลาเดียวเราก็รดไว้ชุ่มๆเลยนะคะ สวยงามค่ะเพื่อนๆ มาอัปเดตให้ดูนะคะ อัปเดตผักให้ดูค่ะ อัปเดตให้ดูตอน สายๆนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ มันก็มีความสุขนะคะ ถ้าเราได้ ทำอะไรที่เป็น ที่เราชอบเนาะ เราก็มีความสุขนะคะเนาะ ทำสิ่งที่เราชอบเราก็มีความสุขนะคะ ทุกเช้า ทุกเย็น ผักเราก็ได้กินนะคะ ยามเช้ามาตื่นมาเราก็มา มาดูแปลงผักนะคะ แปลงผักแล้วก็ทำความสะอาด แล้วก็รดน้ำ เขาก็มีความสุขเหมือนเรานะคะเนาะ เราก็มีความสุขไปด้วยนะคะ แปลงกระเทียมนะคะ ก็จะไม่ยาวนะคะเพื่อนๆเนาะ รดสายๆนะคะเนาะมันก็จะช่วยไล่แมลงได้นะคะเพื่อนๆ ดาวเรืองเราก็ปลูกเอาไว้ด้วยนะคะเนาะ ถ้าชอบ ก็กดไลค์นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์นะคะ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆเนาะ เนี่ยค่ะ ใกล้จะได้กินแล้วค่ะผัก ปีใหม่เราก็ได้กินแล้วค่ะ ต้นเล็กๆมันเนี่ยผัดอร่อยค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชม คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ อัปเดตสวนผักค่ะ ผักคะน้าผักเอ่อ ผักคะน้าผักกวางตุ้ง กวางตุ้งไม่ได้ปลูกนะคะ ช่วงนี้เนาะมันไม่ขึ้นค่ะเนาะ นี่เป็นกะหล่ำปีนะคะ กะหล่ำปีของเราก็เริ่มโตแล้วนะคะ รุ่นขึ้นแล้วเดี๋ยวแม่แก้วก็ตอนเย็นจะมาทำรุ่นค่ะเนาะ ตอนนี้ก็จะไป ปล่อยวัวเลี้ยงก่อนนะคะ เพื่อนๆเนาะ อัปเดตผักคะน้าทำแปลงไว้แบบนี้นะคะ มันจะงามมากเลยค่ะเพื่อนๆ ได้กินหลังปีใหม่ถึงสงกรานต์นู่นเลยค่ะ เดี๋ยวก็จะทยอยปลูก ไปเรื่อยๆนะคะ ปลูกหมุนเวียนไปเรื่อยๆนะคะ ช่วงนี้เราก็ทำ ผักบุ้งไว้ถึงปีใหม่นะคะ อีกสิบวันก็ทานได้แล้วค่ะนี่ ผักบุ้งนะ อีกสิบวันก็ทานได้แล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ คลิปหน้าค่ะ